สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมรีวิวนะครับ หลอดไฟสล่าโจลำพูนนะครับ เป็นหลอดไฟอัจฉริยะยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่มีข้อเปรียบเทียบนะครับ อันนี้หลอดตะเกียบ ที่มีอยู่ตามท้องตลาดปกตินะครับ อันนี้หลอดของเราหลอดอัจฉริยะนะครับ อัจฉริยะยังไง เรามาดูกันนะครับ นี่เปรียบเทียบเลย อันนี้หลอดไฟบ้านปกติ เปิดปกตินะครับ เปิดปิดปกติ ใช้ปกติ นี้หลอดของเรา เปิดใช้ปกติเหมือนกัน วิธีการใช้เหมือนกับไฟบ้านปกตินะครับ นี่อัจฉริยะตรงไหน อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ เราเปิดก่อน เปิดเหมือนกัน แต่วันไหนถ้าไฟฟ้าดับ หลอดของเราจะติดขึ้นมาเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าความมืด มันจะมีความแสงสว่างขึ้นออกมาโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องวิ่งหาเทียน หาไฟฉายให้วุ่นวายนะครับ เรามาดูกัน อันนี้ดูไฟบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปิดกัน ถ้าไฟฟ้านครหลวงดับปั๊บ เห็นไหมครับ หลอดของเราจะติดขึ้นมาเอง ไฟบ้านยังดับอยู่ อันนี้หลอดเนี่ยอันนี้ไฟมาแล้วนะครับ เปิดปิดปกติ แต่วันไหนเวลาไฟดับปุ๊บ ไฟดับไฟฟ้าดับนะครับ เห็นไหมครับ หลอดของเรายังติดอยู่ อันนี้เรามาดูหลอดของเราบ้างนะครับ อันนี้นะครับ หลอดของเรา ไฟฟ้าดับปั๊บ เห็นไหมครับ สว่างขึ้นมาเองนะครับ หลอดของเรานี่จะอยู่ไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมงนะครับ นั่นลักษณะการชาร์จของในตัวเนี่ย มันจะชาร์จเองในอัตโนมัติ แล้วก็ตัดอัตโนมัตินะครับ เมื่อแบตเต็ม แต่ไฟยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ สว่างเหมือนเดิม เรามาดูกันใหม่นะครับ อันนี้ปกติ นี่เราใช้งานปกตินะครับ เป็นประจำวันนะครับ ปิดนี้ก่อน เรามาเปิดตัวนี้นะครับ หลอดตะเกียบทั่วไป ไฟฟ้าดับปุ๊บ เห็นไหมครับ ตะเกียบมืดตื้อๆนะครับ แต่หลอดไฟเราสว่างไสวนะครับ นี่มาชมหลอดของเรา นี่ใช้งานปกตินะครับ นี่สมมติเราเปิดไว้ ไฟฟ้าดับปั๊บ เห็นไหมครับ ติดขึ้นมาเองนะครับ นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่อยู่หอพักนะครับ หอพักมีลูกอ่อนแบบนี้นักตกปลานะครับ โอ้โห นักตกปลาขายดีมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวไปหาขอเบ็ดขอเบ็ดอะไรมันแสงสว่างไม่พอ จับไฟฉายเราส่องแบบนี้ครับ เห็นหมดครับ เห็นไหมครับ ไปไปร้านอาหารนะครับ เดินป่า พวกเดินป่า คอนโด กลางคืน ตลาดนัดนะครับ แม่ค้าตลาดนัดนะครับ ที่ไฟดับบ่อยๆนะครับ เอาไฟเราใช้เลย ถ้าชาร์จเต็มใช้ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง อายุการใช้งานนะครับ ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ชั่วโมงนะครับ เหมือนกับไฟปกติบ้านเนี่ย ที่ยี่ห้อดีๆดังๆนี่นะครับ นะครับ นี่สำหรับพกพานะครับ แบบพกพา นี่เปิด ไฟมาละ ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชมแบบพกพานะครับ ปิดก่อน แบบพกพา นี่แก้วน้ำนะครับ แบบพกพา ถ้าเราจะออกไปนอกบ้าน เราสามารถหมุนหลอดนะครับ เอาไปแค่นี้ใช้งานได้เลยครับ โดยไม่ต้องเสียบปลั๊ก จับ เห็นไหมครับ จับเงี้ย ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงครับ ยืนจับได้เลยครับ ถ้าขี้เกียจจับ น้ำใส่แก้วนะครับ แล้วให้โดนประมาณแค่นี้นะครับ อย่าเลยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวช็อตครับ มืดเลยนะครับ เห็นไหมครับ สว่างครับ ครับ ใช้งานสะดวกครับ อย่างมาเที่ยวทะเลครับ กลางวันคนเยอะ มาเที่ยวกลางคืน แต่มืด เปลี่ยนกันจับได้ครับ หรือว่าปักทรายที่เปียกนะครับ ปักลงไป เสียบลงไปนะครับ ออกครับ ดินเนอร์สองคน ใต้แสงสว่างสล่าโจลำพูน แต่ใช้งานไฟบ้านนี้ประหยัดมากนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู หลอดตะเกียบ สมมติ ค่าไฟ หนึ่งร้อย บาท แต่เราประหยัดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้หลอดของเรา ค่าไฟ เหลือ ยี่สิบ บาทนะครับ หลอดของเราประหยัดไฟนะครับ แอล อี ดี แบบประหยัดไฟนะครับ ใช้แค่ ห้า วัตต์เองนะครับ ไฟบ้านนั้น เกียบสิบกว่าวัตต์ขึ้นนะครับ ของเรา ห้า วัตต์สว่างกว่า เชื่อดูครับนะครับ ครับ ใช้งานสะดวกครับ ปลอดภัยครับ อย่าเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ลองนะครับ ตอนนี้ขายดีไม่มีวางขายท้องตลาดนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าจัดส่งลงทะเบียน สามสิบ บาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับผม สนใจไงทักมาได้นะครับ ซื้อติดไว้บ้านสักหลอด ช่วยคุณได้ครับ ยามมีปัญหาเรื่องไฟ ใช้แล้วคุ้มนะครับ และประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะครับ อาจจะจ่ายแพง คิดว่าแพงอาจจะจ่ายแพงแต่ความคุ้มค่าที่ในการใช้งานใช้สอยเยอะครับผม ลองดูนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ลอง ขอบคุณมากครับ